ก็เดี๋ยวมาต่อด้วยการใส่ชุดเกียร์กันนะครับผม ก็ชุดเกียร์ดรีมซุปเปอร์คัพเนี่ยก็จะเหมือนกับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เกียร์เครื่องเหมือนกันหมดครับ ก็ ชุดเกียร์ก็จะมี อยู่สี่ชิ้นนะครับผมที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ที่จะเอามาใส่ในห้องห้องเกียร์เนี่ยครับ ก็จะมี นี่ครับ อันนี้เป็นแกนราวคลัตช์นะครับผมหนึ่งแล้วก็เป็นแกนราวสเตอร์ สองครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นเฟืองของชุดราวสเตอร์นะครับก็จะแล้วก็จะมีก้ามปูครับผม ก้ามปูแล้วก็กระปุกเกียร์ แล้วก็จะมี แกนคันสตาร์ทครับผม นี่ฮะ ที่อยู่ในห้องชุดเกียร์นะครับที่เราจะต้องใส่ หลังจากที่เราใส่ข้อเหวี่ยงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาใส่ กันเลยครับผมก็ขั้นตอนแรกให้เรานี่ฮะ เอา แกนสเตอร์มาก่อนนะครับก็ ก็มาใส่แหวนกันก่อนครับนี่ครับ ใส่ลงไปลักษณะนี้ครับผมแหวน ก็จะมีบูทนี้ครับ บูทนี้นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอา แกนไว้นี่ก่อน เราต้องมาใส่ไอเฟืองตัวนี้ด้วยครับ นี่ครับ มันจะมีสปริงแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ ให้เราสวมเข้าไปในนี้ครับ ในร่องนี้ครับ นี่ครับให้มันอยู่อย่างนี้ มันจะแน่นแบบนี้ครับ แล้วก็ต่อด้วยนี่ครับ ก็จะเป็น นี่ฮะ เป็นแหวนหน้าตาแบบนี้ครับ ให้เราสอดสปริงตัวนี้ครับตรงนี้ครับ เข้าแบบนี้ครับด้านล่าง เอานิ้ว ดันมันออกมาหน่อย เออนี่ครับยัดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ให้เข้าล็อกนี่นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับประมาณอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะมีบูทตัวนี้ครับ อยู่ ตรงนี้ครับนี่ครับให้ใส่อย่างนี้ นี่ครับแล้วเราก็มาใส่กับแกนสเตอร์ได้เลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ให้มันเข้าร่องพอดีครับนี่ครับลักษณะนี้ นี่ครับ แล้วก็ จะมีแหวน ตัวสุดท้ายใส่ตรงนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับผม แล้วก็ต่อด้วย นี่ครับอันนี้แกนราวคลัตช์นะครับ ก็ให้เราคว่ำแกนสเตอร์ลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วประคองแหวนตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันมาชนกันอย่างนี้ ชนกันลักษณะนี้ แล้วก็ใช้มือประคองไว้แบบนี้นะครับแล้วก็นิ้วประคองแหวนไว้ด้วย ลักษณะนี้ครับผม แล้วก็ต่อด้วยปุกเกียร์ กระปุกเกียร์กับก้ามปูนะครับ ก็ กระปุกเกียร์จะมี ก้ามปูตัวล่างตัวบนนะฮะ แล้วก็ให้เอา ตรงนี้ครับที่ใส่สวิตช์ เตะ ไฟบอกเกียร์ครับไว้ด้านล่างแบบนี้ครับลงข้างล่าง แล้วก็เอาก้ามปูตัว บนใส่ร่องนี้นะครับผม ก้ามปูตัว ล่างตัวนี้ใส่ตรงนี้นะครับผม ก็สวมเข้าไปอย่างนี้ครับ ตัวบนใส่นี่ ขยับก้ามปูแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ เข้างี้ตัว ที่สองตรงนี้นี่ครับลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฟืองให้มันพอดีก่อนครับ จัดกันให้เรียบร้อยครับเฟืองจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ครับผม ก็ ใส่ก้ามปูกันเลยครับ นี่ครับตัวบนตัวล่างอย่างนี้ครับลักษณะนี้ นี่ครับ อยู่ทรงนี้ลักษณะนี้ แล้วเราก็คว่ำครับ ระวังแหวนหลุดกันด้วยนะครับคว่ำแบบนี้ เอามาสวมลงลักษณะนี้ครับผม ใส่กันให้ดีครับจัดเรียงกันให้มันพอดี นี่ครับ เดี๋ยวนะครับตัวนี้ต้องอยู่ฝั่งนอกนะครับ ขยับก่อน ก็จัดเรียงให้มันเข้าที่ ให้เรียบร้อยให้มันขบกันให้มันพอดีนะครับขยับขยับหมุนหมุนกันหน่อยครับจัดเรียงให้ดี ให้ขาตัวนี้ให้อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับด้านนอกนี้อย่ามาไว้ข้างในตรงนี้ให้มาอยู่ทางนี้เพื่อมันจะได้ชนไว้อย่างนี้ อันนี้อยู่ขั้นตอนเกียร์ว่างอยู่นะครับก็จะหมุนได้ประมาณนี้ครับผม นะครับ นี่ครับ จะหมุนได้ประมาณนี้นะครับนี่คือเกียร์ว่างนะครับผม ก็เดี๋ยวมาต่อด้วยนี่ครับ แกนคันสตาร์ทครับผม แกนคันสตาร์ทก็จะมีสปริงตัวเล็กอย่างเงี้ยตัวเดียวอย่างเงี้ยครับ กับตัวใหญ่ที่เป็นคู่อย่างนี้นะครับ ให้เราทิ่มลงไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เฟือง ตัวนี้ มาขบกับตัวใหญ่นี้ล่างสุด นี่ครับ แล้วก็เอาสปริง ตัวใหญ่เข้ารูนี้นะครับตรงนี้ ตัวเล็กเข้ารูนี้นะครับ นี่ครับลักษณะนี้ แล้วก็แกนคันสตาร์ทเนี่ยครับ เขาจะมีสองตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านนู้น ด้านฝั่งนู้นฝั่งล่างฝั่งอยู่ฝั่งคลัตช์นู้นครับเดี๋ยวค่อยมาใส่ตัวนี้ ฝั่งนู้นแล้วก็ล็อกด้วยแหวนล็อกกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ ก็แกนคันสตาร์ทก็จะอยู่สปริงก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม ตัวใหญ่เข้าร่องใหญ่นี่นะครับ ตัวเดี่ยวเข้าร่องเล็กนี่นะครับ เฟืองล่างขบแบบนั้นนะครับ นี่ครับ ก็จะหมุนลักษณะนี้ ปรับแสงนิดนึงนี่ครับ เนี่ย ก็จะทำการทำงานก็จะอยู่อย่างนี้นะในเกียร์ว่างครับผม ก็ขั้นตอนการประกอบชุดเกียร์ ก็เสร็จแล้วครับผม